Seven Wonder คลิปนี้ครับ ผมจะมารีวิวหูฟัง headphone ไร้สายแบบพกพา Monster Persona ANC ที่ดูดีทั้งดีไซน์และคุณภาพเสียงที่ดีเยี่ยม ไม่รอช้าครับ ไปพบกันเลยกับ เจ็ด สิ่งมหัศจรรย์ของหูฟัง Monster Persona ANC ข้อที่ หนึ่ง ดีไซน์พรีเมียมสุดๆ น่าใช้มากสำหรับดีไซน์นะครับของหูฟังตัวนี้ทำออกมาได้ดูดีพรีเมียมเลยทีเดียว ทางแบรนด์เนี่ยเขาได้ให้กระเป๋าใส่หูฟังมาด้วย ซึ่งดีไซน์ได้เท่มากๆ เก็บพกพาได้สะดวกสบายนะครับ รวมถึงสีนะครับตัวนี้ใช้สีดำตัดกับสีทองได้ดูดีเลย ตัวเบาะโฟมนะครับที่เอาไว้ครอบหูฟังเนี่ยตรงนี้เนี่ยมีความนิ่มเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณใส่ใช้งานหูฟังนานๆเนี่ยจะไม่รู้สึกเจ็บใบหูเลยแหละครับ ส่วนด้านในเบาะหูฟังนะครับก็แบ่งหูฟังซ้ายขวาได้ชัดเจน รวมถึงด้านในเนี่ยเขาได้ดีไซน์เป็นฟองน้ำอีกชั้นหนึ่งเพื่อเอาไว้ซับเบสหรือว่าลดแรงปะทะของเครื่องดนตรีเนี่ยได้ดีเหมือนกรองอีกชั้นหนึ่งนะครับให้เราได้ฟังเพลงที่มีความ clean มากขึ้น ทางด้านซ้ายนะครับก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี Type C นะครับเอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่นะครับส่วนทางฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นฝั่งที่ควบคุมการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ่ม power ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า หรือปุ่ม ANC แล้วก็ปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับก็จะอยู่ทางด้านขวาหมดเลยสำหรับที่คาดหัวด้านบนนะครับตัวนี้เขาได้ดีไซน์เป็นซิลิโคนหุ้มด้านในเนี่ยมีความนุ่ม เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใส่ใช้งานหูฟังก็จะไม่เจ็บหัวครับรวมถึงหูฟังตัวนี้เนี่ยสามารถพับได้ก็เก็บไปกับกระเป๋าที่ทางแบรนด์เขาแถมมาให้ได้แบบดีเลยทีเดียว รวมถึงตัวนี้ก็ยังปรับขนาดของหัวแต่ละคนได้อีกด้วย ไม่ต้องห่วงเลยว่าคุณจะใส่ไม่ได้นะครับรับรองจะไซส์ไหนก็สามารถใส่หูฟังตัวนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับและก็ได้ดีไซน์ชื่อแบรนด์แล้วก็ชื่อรุ่นของหูฟังตัวนี้เนี่ยไว้ในจุดต่างๆของหูฟังได้อย่างลงตัว โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าเป็นหูฟังที่ดีไซน์ออกมาพรีเมียมหน้าตาน่าใช้มากๆเลยแหละครับข้อที่ สอง ใช้ระบบบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ สัญญาณดีไม่มีหลุด ในรุ่นนี้นะครับใช้ระบบบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับซึ่งมีความเสถียรอย่างมากเลยแหละครับและเมื่อเราเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ของเราในครั้งแรกเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับครั้งต่อไปที่เราเปิดใช้งานเราก็ไม่ต้องไปเชื่อมต่อบลูทูธอีกครั้งให้เสียเวลาแล้วล่ะครับเพราะว่ามันจะเชื่อมต่อให้อัตโนมัติเลย ส่วนเรื่องการใช้งานทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นดูหนังดูซีรีส์ดู Netflix YouTube Disney Plus Amazon Prime พวกนี้ใครที่เป็นคอหนังต้องชอบเพราะว่าเสียงตรงและเสียงเนี่ยโอ้โห Sound Effect นี่มาเต็มเลยแหละครับส่วนในเรื่องการเล่นเกมนะครับอันนี้เนี่ยทางฝั่ง iOS นะครับผมได้ทดลองดูแล้วนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเสียงตรงไม่มีอาการ delay แต่ถ้าเป็นทางฝั่ง Android เนี่ยนะครับก็อาจจะมีแบบเสี้ยววิดูๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรกับการเล่นเกมมากมายนะครับก็ถือว่าไม่ว่าจะ Android หรือ iOS นะครับก็สามารถใช้งานได้ดีเหมือนกัน ข้อที่ สาม แบตเตอรี่ตอบโจทย์นักเดินทางสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับก็เหมาะกับนักเดินทางหรือคนที่ชอบเดินทางไกลอย่างมาก เพราะว่าเราไม่ต้องมาคอยเสียบชาร์จแบตระหว่างทางให้มันวุ่นวายหรือว่าเสียเวลา ซึ่งตัวแบตเตอรี่เนี่ยนะครับเราสามารถใช้งานได้นานถึง สามสิบ ชั่วโมงเลย ยาวไหมล่ะ โอ้โห เยอะมากๆนะครับ และยังไม่หมดเท่านั้นยังมี Quick Charge อีกด้วย ตัว Quick Charge เนี่ยชาร์จเพียงแค่ สิบ นาทีครับ ใช้งานได้ถึง ห้า ชั่วโมงเลย อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีแล้วก็จุดเด่นของหูฟังตัวนี้เลยนะครับ ใครที่เป็นนักเดินทางนะครับ ชอบแน่นอน ข้อที่ สี่ ฟังเพลงได้เต็มอรรถรสมากขึ้นด้วยฟังก์ชัน ANC และจุดเด่นของหูฟังตัวนี้นะครับก็คงเป็นฟังก์ชันนี้เลย ANC หรือว่า Active Noise Cancelling ซึ่งดีมากๆนะครับสำหรับคนที่ชอบโฟกัสกับการฟังเพลงมากๆนะครับซึ่งโหมดนี้เนี่ยมันจะช่วยตัดเสียงรบกวนภายนอกนะครับ drop เสียงรอบๆตัวของเราลงทำให้เราเนี่ยได้ยินเสียงเพลงชัดเจนมากขึ้น และได้ฟังเพลงแบบเต็มอรรถรส sound จัดเต็มมากขึ้นแหละครับเวลาใครที่ชอบเดินทางไกลๆนะครับหรือไปในที่ที่มันมี noise ค่อนข้างเยอะๆนะครับหรือ ambient เยอะๆเนี่ยเปิดโหมดนี้ไว้เลย รับรองนะครับว่าจะไม่มีเสียงภายนอกเนี่ยแว่วเข้ามารบกวนการฟังเพลงของเราเลยแหละครับ ข้อที่ ห้า ออกแบบไมโครโฟนสำหรับคุยโทรศัพท์โดยเฉพาะ
และเสียงที่คุณได้ยินอยู่ในตอนนี้นะครับคือเสียงที่อัดจากไมโครโฟนของหูฟังตัวนี้ ซึ่งทำออกมาได้ดีเลยนะครับได้ยินเสียงค่อนข้างที่จะชัดเจนเลย และสำหรับการคุยโทรศัพท์เนี่ยผมได้ไปทดลองฟังมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเสียงที่เราพูดไปนะครับปลายสายก็ได้ยินชัดเจน หรือว่าเป็นเสียงปลายสายเนี่ยเราก็สามารถได้ยินชัดเจนนะครับและหูฟังตัวนี้นะครับตัวไมโครโฟนเนี่ยได้ทำออกมารองรับการคุยโทรศัพท์โดยเฉพาะด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราคุยโทรศัพท์เนี่ยนะครับไม่ต้องตระเบงเสียงเลย แค่พูดแบบเลเวลปกติเนี่ยก็ได้ยินเสียงชัดเจนครับ
ข้อที่ หก คุณภาพเสียงสมกับเป็น headphone สายท่องเที่ยว คุณภาพเสียงนะครับต้องบอกว่าเท่าที่ผมได้ฟังดูแล้วเนี่ยจัดว่าดีเลยทีเดียว เน้นไปที่เสียงที่เป็นโทนต่ำสำหรับคนที่ชอบเดินทางหรือว่าเป็นนักท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยนะครับที่ต้องเดินทางในระยะเวลาไกลๆหรือนานๆเนี่ยก็ควรที่จะมีหูฟังที่มีจุดเด่นในเรื่องของเสียงโทนต่ำเอาไว้นะครับเพราะว่ายิ่งเสียงโทนต่ำเนี่ยยิ่งทำได้ดีมากเท่าไหร่นะครับเวลาที่เราฟังเพลงเนี่ยเราก็จะฟังได้นาน เราก็จะไม่รู้สึกรำคาญเบสที่มันกระแทกหูจนเกินไปครับเพราะฉะนั้นหูฟังตัวนี้เนี่ยนะครับจึงมีเบสที่เป็นโทนอุ่น ฟังสบายมากๆ และค่อนข้างมีมวล และเป็นเบสที่แรงปะทะกำลังดีเลยแหละครับเบสลงได้ลึกพอสมควร ส่วนย่านอื่นๆนะครับก็ทำได้ค่อนข้างดี ไม่ว่าจะเป็นเสียงสูงหรือเสียงกลางที่เกาะไปด้วยกันได้ดีครับเวทีเสียงอันนี้ก็ทำได้ดีนะครับซึ่ง Sound Stage เนี่ยค่อนข้างกว้างพอสมควรเลย ยิ่งอยู่ในหูฟังที่มีเสียงโทนต่ำที่เป็นจุดเด่นแล้วเนี่ยยิ่งฟังสนุกฟังสบายเลยแหละครับสำหรับเสียงร้องนะครับไม่ได้พุ่งออกมามากเกินไปอยู่ในระนาบเดียวกับเครื่องดนตรีนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับคุณภาพเสียงเนี่ยสามารถฟังเพลงได้ทุกแนวจริงๆ สมเลยครับที่จะเป็นหูฟังสำหรับนักเดินทางของจริง สามารถฟังได้แบบไม่เบื่อเลย ข้อที่ เจ็ด ราคาไม่แรงคุ้มค่าการลงทุน ราคาของ Monster Persona ANC ตัวนี้อยู่ที่ หกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถึงจะมีฟีเจอร์ให้เราได้เล่นไม่เยอะมากนะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบลูทูธ เรื่องดีไซน์ คุณภาพเสียง ตัวแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้นาน และยังมีโหมด ANC ที่ตัดเสียงรบกวนได้ดี ทุกๆ อย่างที่เขาให้มาเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าคุณภาพดีทุกอย่างจริง ๆ ครับ สรุปนะครับ Monster Persona ANC เป็นหูฟังที่ตอบโจทย์สำหรับนักเดินทางจริง ๆ ทั้งคุณภาพเสียงที่ดีเยี่ยมและดีไซน์ที่น่าใช้พรีเมียมมาก ๆ หาซื้อได้แล้วนะครับ ที่ร้าน Studio เซเว่น บี บี D Box และ Banana หรือจะช็อปออนไลน์ก็ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ็น เอ็น ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะครับ คลิปนี้ Seven Wonder หมดเวลาลงแล้ว รอชมคลิปหน้าว่าโดนัทจะเอาอะไรมารีวิวกันอีก คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ